เวลาเราขี่รถแดดมันแยงตาเลยนะครับ แว่นช่วยเราได้เลย ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมขวัญ ทราเวลแมนและสโลแกนประจำช่องก็คือคอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหมวกกันน๊อคนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องดูว่า หมวกกันน๊อคมันมีความสำคัญต่อเราอย่างไงหมวกกันน๊อคก็คือเป็นสิ่งที่หุ้มหัวเราเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เวลาเราเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆอย่างน้อยอ่ะใส่ดีกว่านะครับเพื่อมันซับแรงจากหนักเราก็เป็นเบาหมวกกันน๊อคเนี่ยมีความสำคัญกับตัวเรามากๆเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรครับมันช่วยเราได้เลยนะเมื่อเรารู้ความสำคัญของหมวกกันน๊อคแล้วนะครับหมวกกันน๊อคที่ขายอยู่ในตามท้องตลาดนะครับมันก็จะมีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันหลักหมื่นเลยนะครับขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราเนาะว่าเราเพียงพอแค่ไหน แบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือหมวกครึ่งใบเนาะแต่ผมไม่มีรูปแล้วก็ตัวอย่างให้ดูขออภัยด้วยนะครับ ข้อดีของหมวกแบบนี้นะครับหนึ่งเลยครับราคาถูกราคาไม่แพงมากจับต้องได้เลย2เบานะครับ3คุณภาพดีแต่ข้อเสียของมันนะครับก็คือเราถอดเปลี่ยนถอดซักอะไรไม่ได้นะครับ เป็นข้อเสียข้อเดียวของมันเลยแต่ถามว่าดีไหมดีครับใช้ดีมากๆเลยผมก็ใช้อยู่ครับใบนี้ ต่อมานะครับก็คือ หมวกแบบนี้ครับเป็นหมวกเต็มใบเนาะแต่ว่ามันเปิดคางไม่ได้ครับ มันก็คือเป็นเต็มใบเนาะ ราคาก็สูงขึ้นมานิดนึงครับ หมวกใบนี้เป็นหมวกใบแรกเลยที่ผมซื้อ 2,000 บาทครับยี่ห้อเลียวหมวกใบนี้ครับมีประสบการณ์มาครับล้มมาหลายครั้งแล้วครับ ผมใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดเลยครับติดใจเลย สินค้าของเขานะครับคุณภาพดีราคาโอเคเลยครับ 2,000 บาทถามว่าแพงไหมก็มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ ถ้าเปรียบเทียบกับความปลอดภัยของเราเนาะแลกกันมันก็ถือว่าคุ้มค่าครับ ข้อดีของหมวกแบบนี้นะครับก็คือข้างในครับมันสามารถถอดซักล้างได้ทุกชิ้นเลยครับผมเคยถอดออกมาหมดแล้วครับ ข้อเสียของมันนะ ในความคิดของผมมีข้อเดียวก็คือมันเปิดคางไม่ได้แต่ก็คือมันก็ตามราคานะครับถ้าแบบเปิดคางราคามันจะสูงกว่านี้นิดนึง ส่วนหมวกใบที่3ครับ ยี่ห้อเลียวเหมือนกันครับแต่อันเนี้ยราคาจะสูงกว่านิดนึงราคาน่าจะอยู่ประมาณ 2,800 ถึงประมาณ 3,200 นะครับแล้วแต่สีแล้วแต่ยี่ห้อด้วยเนาะแต่ผมใช้ยี่ห้อเลียว ข้อดีของมันนะครับก็คือ เปิดคางได้ครับ แล้วก็คือภายในเนี่ย ถอดซักล้างได้ทุกชิ้นเลย เวลามันมีกลิ่นอับกลิ่นอะไรเงี้ยครับเราถอดออกมาซักล้างได้ นี่แหละครับคือข้อดีของมันเนาะ เปิดคางได้ทุกอย่างเลยครับ ข้อดีมันก็เยอะนะ หมวกแบบนี้นะครับนอกจากมันจะเปิดคางได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูเนาะ เนี่ยครับ และตรงนี้มันจะมีปุ่ม เวลาเราเจอแดดเจออะไรเงี้ยครับ เวลาเราขี่ย้อนแสงแดดมันเข้าตาเนาะพอมีแว่นมามันก็ช่วยเราได้ครับ เป็น option เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็เพิ่มเงินมาอีกนิดหน่อยก็ถือว่าคุ้ม ส่วนตัวผมนะครับเวลาผมออกทริปผมใช้หมวกใบนี้เลยครับ เพราะว่าเวลาเราขี่ไปเวลาเราเจอแดดเงี้ยครับเวลาเราขี่รถแดดมันแยงตาเลยนะครับ แว่นช่วยเราได้เลย เมื่อเรารู้ว่าหมวกมีความสำคัญยังไงแล้วเนาะ แล้วก็คือหมวกมีกี่แบบ ข้อดีข้อเสียต่างๆและหมวกทั้ง 3-4 แบบเนี่ยครับ มันเหมาะกับใคร แบบที่1นะครับก็คือหมวกครึ่งใบเนาะแต่ผมไม่มีรูปแล้วก็ตัวอย่างให้ดูขออภัยด้วยนะครับหมวกครึ่งใบก็เหมาะกับสำหรับเราไปจ่ายตลาดทำอะไรใกล้ๆอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันก็สะดวกดีเหมาะกับคนที่แบบไม่ชอบอะไรที่แบบเต็มใบ บางทีมันอาจจะเทอะทะน่ารำคาญนะครับแต่มันก็แล้วแต่คนเนาะ ส่วนหมวกใบที่2นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ นี่ครับเวลาเราจะสูบบุหรี่กินน้ำกินอะไรมันก็สะดวกดีครับ น้ำหนักมันก็เบาใช้ได้เลยครับแล้วแต่คนชอบนะ ส่วนใบที่3นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ดู เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้นะแต่ว่ามันเปิดได้แค่นี้นะครับ เปิดค้างไม่ได้เนาะเวลาเราจะดูดน้ำหรือเราจะสูบบุหรี่จะทำอะไรมันก็ต้องหรือเราจะคุยโทรศัพท์เราก็ต้องถอดออกมานะครับก็เป็นข้อเสียนิดนึงเนาะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ราคาก็ประมาณสัก 2,000 บาท ราคาก็น่าคบหาอยู่ก็ไม่ได้แพงอะไรมากเวลาเราออกทริปออกอะไรเงี้ยครับ มันมีความปลอดภัยมันก็สะดวกสำหรับเรานะ ส่วนหมวกใบที่4ครับเดี๋ยวผมลองใส่ครับ ก็จะแบบนี้ครับ เวลาเราจะดื่มน้ำหรือเราจะดูดบุหรี่หรือเราจะคุยโทรศัพท์เราเปิดโฟนก็ได้ครับ เราก็ไม่ต้องถอดหมวกออกเนาะ มันก็มีความสะดวกนะครับ สำหรับผมอะผมชอบแบบนี้มากที่สุดเลย มันเหมาะกับผมดีครับบางทีเราขี่รถไปเราก็ไม่อยากถอดหมวกเนาะเราก็ดื่มน้ำอะไรมันสะดวกครับแล้วก็คือข้อดีอีกอย่างครับเวลาเราขี่รถไปย้อนแสงเนี้ยครับแดดมันเข้าตาเนาะ นี่ครับมันจะมีตรงเนี้ยครับถ้าสังเกตดีๆนะ นี่ไงครับ เวลาเราขี่ปุ๊บ แดดมันเข้าตานะครับแว่นเราช่วยได้เลยครับ เราก็เพิ่มเงินนิดหน่อยแต่เราได้ออปชั่นเสริมมาเนี่ยครับถือว่าโอเคแล้วครับ เวลาผมใส่อย่างนี้นะครับมีแต่คนว่าผม เหมือนตำรวจอินเดียนะครับใครว่าผมเหมือนตำรวจอินเดียนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับเวลาผมใส่หมวกใบนี้ครับ เวลาผมใส่อย่างนี้นะมีแต่คนว่าผมเหมือนตำรวจอินเดียหลายคนนะแซวผมมากเลย ผมก็เขินเหมือนกันครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนตำรวจอินเดียตรงไหนเนาะ ส่วนวิธีการรักษานะครับถ้าเป็นหมวกแบบนี้ครับเวลาเราใช้เสร็จหรืออะไรเราก็เอาตากแดดไว้ครับ ความร้อนมันก็จะช่วยไปขจัดกลิ่นพวกกลิ่นอับกลิ่นอะไร ได้นะครับกลิ่นอับต่างๆมันจะช่วยได้ครับเราก็ใช้วิธีแบบง่ายๆนะครับเพราะว่ามันถอดซักไม่ได้เนาะ ส่วนหมวกทั้งสองแบบเนี่ยนะครับ ถอดซักได้ครับ เวลามันมีกลิ่นอับ แต่เราก็ใช้วิธีแรกเหมือนกันนะครับก็คือเอาตากแดดไว้นะครับถ้ามันไม่หายเราก็ถอดซักถอดอะไรต่างๆได้แล้วอีกอย่างอย่างหมวกแบบนี้นะครับ เวลาหมวกมันชำรุดอะไรต่างๆครับเราก็สามารถถอดตัวอย่างเอาไปเทียบกับตามร้านได้นะครับพวกเนี้ยร้านขายพวกหมวกกันน๊อคพวกอะไรมอไซค์นี่คือเขาจะมีอยู่แล้วครับเราไปเทียบเฉยๆแล้วเราก็มาใส่แทนของเดิมได้เลยครับราคาก็ไม่แพงมากราคาน่าคบหาครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับคนดูไม่มากก็น้อยคลิปนี้ก็คือที่ผมทำมาก็คือเป็นการแนะนำนะครับช่องของผมนี่คือก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัยมากๆเลยนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับไปก่อนครับบ๊ายบาย